สวัสดีค่ะ หมอเมย์นะคะ แพทย์หญิงสุริพร วัชรธัญญากร สูตินรีแพทย์ แพทย์เฉพาะทางมะเร็งนรีเวช ประจำโรงพยาบาลมะเร็งชลบุรีค่ะ วันนี้หมอจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเรากำลังเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือกำลังเป็นมะเร็งปากมดลูกคะ
ทราบจากการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ ตั้งแต่การตรวจภายใน การตรวจหาเซลล์มะเร็งที่ปากมดลูก การตรวจหาเชื้อไวรัส เอช พี วี ที่ปากมดลูก และการตรวจมดลูกผ่านกล้องกำลังขยายทางช่องคลอดค่ะ สำหรับการตรวจภายในประจำทุกปี หากไม่มีอาการแต่แพทย์ตรวจพบลักษณะผิดปกติ เช่น มีก้อนที่บริเวณปากมดลูก สามารถประเมินระยะโรค และตัดชิ้นเนื้อบริเวณปากมดลูกไปตรวจ เพื่อยืนยันการวินิจฉัยค่ะ แต่หากตรวจภายในแล้วปกติ เราจะตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกได้ดังนี้ค่ะ การตรวจหาเซลล์มะเร็งที่ปากมดลูก จะใช้เครื่องมือที่เป็นแปรงเก็บเซลล์ที่ปากมดลูก และนำไปป้ายสไลด์ และอ่านผลโดยผู้เชี่ยวชาญต่อไปค่ะ การตรวจหาเชื้อไวรัส เอช พี วี ที่ปากมดลูก จากที่เราทราบกันดีว่าเชื้อ เอช พี วี เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูก ดังนั้นเราจึงเลือกตรวจหาเชื้อ เอช พี วี ค่ะ สำหรับขั้นตอนในการเก็บสิ่งส่งตรวจ เหมือนวิธีการเก็บเซลล์ที่ปากมดลูก แต่จะนำไปใส่ขวดน้ำยา เพื่อนำไปส่งตรวจหาเชื้อ เอช พี วี ต่อไปค่ะ การตรวจปากมดลูกด้วยกล้องกำลังขยายผ่านทางช่องคลอด เมื่อเราตรวจพบเซลล์ผิดปกติที่ปากมดลูก ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นมะเร็งปากมดลูกเสมอไปนะคะ แต่อาจเกิดได้หลายสาเหตุค่ะ เช่น เซลล์ที่เกิดจากการติดเชื้อโรคบางชนิด หรือแม้กระทั่งเซลล์ที่ผิดรูปร่างจากการป้ายมูกมาตรวจอย่างไม่ถูกวิธีก็ได้ค่ะ โดยประโยชน์ของการตรวจปากมดลูกผ่านกล้องกำลังขยาย สามารถขยายภาพปากมดลูกได้ถึง สี่สิบ เท่า ทำให้แพทย์เห็นตำแหน่งของความผิดปกติของปากมดลูกได้อย่างชัดเจน และตัดชิ้นเนื้อบริเวณที่ผิดปกติเพื่อส่งตรวจและให้การวินิจฉัยได้อย่างถูกต้องค่ะ
แล้วการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกสามารถเริ่มตรวจได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
สำหรับสตรีที่เคยมีเพศสัมพันธ์ เริ่มตรวจตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ แต่ถ้ายังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ สามารถเริ่มตรวจได้ตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีค่ะ
แล้วเราสามารถตรวจได้จนถึงอายุเท่าไหร่คะ
สามารถหยุดตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกหลังอายุ หกสิบห้า ปีค่ะ ถ้าในช่วง สิบ ปีก่อนหน้านั้นได้รับการตรวจเป็นระยะตามคำแนะนำ และผลการตรวจคัดกรองไม่พบความผิดปกติ สามารถหยุดการตรวจคัดกรองได้ค่ะ สุดท้ายนี้หมอขอเชิญชวนหญิงไทยที่เข้าเกณฑ์มาตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก หากตรวจพบความผิดปกติตั้งแต่ระยะเริ่มต้น สามารถให้การรักษาได้อย่างรวดเร็วค่ะ เพราะมะเร็งปากมดลูกรู้เท่าทันป้องกันได้ ตรวจพบรักษาไว ปลอดภัยจากมะเร็ง